สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยววัดห้ามพลาดเมืองโคราชสายบุญ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมวัดหมื่นไวยที่เป็นวัดโบราณตั้งอยู่ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วัดหมื่นไวยเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บริเวณทางด้านทิศเหนือนอกเมืองนครราชสีมา โดยบริเวณที่ตั้งวัดในสมัยนั้นเป็นที่พักตั้งด่านของขุนหมื่นไวยจึงตั้งชื่อวัดว่าวัดหมื่นไวย เราจะพาทุกท่านไปชมกับสิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาวัดหมื่นไวย เมื่อเข้ามาภายในวัดแล้ว นอกจากอุโบสถหลังใหม่ที่เราจะสังเกตเห็นก็จะพบกับรูปปั้นพ่อขุนศรีหมื่นไวย ซึ่งท่านเป็นพ่อเมืองหัวด่านเป็นผู้ที่ประชาชนชาวบ้านหมื่นไวยให้ความเคารพอย่างมาก เมื่อเราตรงตามทางไปด้านในก็จะพบกับพระอุโบสถสามร้อยปี เป็นอุโบสถหลังเก่าของวัด บริเวณภายนอกขุดเป็นสนามล้อมรอบพระอุโบสถก่อด้วยอิฐถือปูนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งหันไปทางทิศตะวันออก ขนาดสามห้องเจาะช่องหน้าต่างขนาดใหญ่ข้างละสองช่องปักใบเสมาหิน ฐานอุโบสถก่อเป็นแนวโค้งหย่อนท้องช้าง หรือหย่อนท้องสำเภา ซุ้มหน้าต่างและซุ้มประตูเป็นซุ้มรูปสามเหลี่ยม ลักษณะคล้ายคลึงกับสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย จึงอาจสันนิษฐานไว้ว่า อุโบสถหลังนี้คงสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม และได้รับการบูรณะสืบเนื่องกันมา ภายในพระอุโบสถได้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าหลายๆที่สามารถมากราบไหว้ขอพร หรือจะเสี่ยงเซียมซี และถัดไปที่ผนังกั้นโถงกลางเจาะเป็นช่องประตูเข้าสู่ห้องโถงกลาง ตรงกลางทำเป็นซุ้มปราสาทประดิษฐานเจดีย์ขนาดเล็กคือพระธาตุจุฬามณีไว้ภายใน ขอแนะนำให้ทุกท่านแวะมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในปีจอ ภายในบริเวณวัดหมื่นไวยยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบาย เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และมีแม่น้ำรอบๆที่สามารถให้อาหารปลา นั่งเล่น หรือแม้แต่จะเก็บภาพสวยๆจากมุมต่างๆของวัดก็ย่อมได้ และนอกจากวัดหมื่นไวยแล้วเรายังมีอีกหลายๆวัดที่จะพาทุกท่านไปชมในเที่ยววัดห้ามพลาดเมืองโคราชสายบุญ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ